เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
นะคะ
อืมวันนี้มีข่าวคราวของคนในวงการมาฝากกันพี่ตั้งโอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนเข้าข่าวคนในวงการบันเทิงเราถามก่อนน้องฝนเวลาที่แบบเคยมีแฟนไหมเราน่ะ
ถามว่า เคยเคยมีแฟน
เคยมีแฟนแล้วเวลาแบบว่าทะเลาะกับแฟนหรือบางทีอาจจะมี moment แบบน้อยๆอาจจะมี moment แบบน้อยอกน้อยใจ
อืม ค่ะ ทำไมก็
เคยโพสต์เพลงหรือมีอะไรที่แบบอะไรเศร้าๆแคปชั่นอะไรเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงโพสต์จนเป็นเรื่องปกติเลย
โพสต์จนบางทีรัก happy ก็เหมือนเป็นเรื่องที่
เป็นโรคจิตเป็นโรคจิตแต่ว่าถ้าคู่อื่นนะนานๆทีแต่ถ้าเป็นตัวเองเนี่ยจะชอบโพสต์เพลงเศร้าแต่ไม่ได้อกหักแต่ว่าชอบเพลงเศร้า
อ๋อ อ่ะงั้นแสดงว่าอันนี้มันก็เป็นมาตรฐานที่ตายตัวไม่ได้
ตายตัวไม่ได้
เพราะว่ากำลังจะพาไปที่ข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวคิมเบอรี่
อืม ค่ะ
อยู่ดีจีก็โพสต์เนื้อเพลงเศร้าๆซะงั้นทำไม
ทำไม ฉันชอบอยู่จีจี
อยู่ดีจีอ่ะอยู่ดีจีก็ไฮไลท์ไม่ตอบอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่าอาจจะเป็นไอ้นี่เปล่าโปรโมทเพลงเปล่าหรือไง
อะไร อ่ะอันเนี้ยเป็นข้อสมมุติฐานแต่ก่อนอื่นเลยที่ต้องบอกไงว่าทำไมต้องถามถามน้องฝนก่อนหรือว่า
เออ ค่ะ
คิดกับตัวเองก่อนคือต้องบอกว่าจะเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตความรักหรืออะไรเงี้ย
จ้ะ อืม
น้อยครั้งที่จะโพสต์เพราะรู้สึกว่าบางทีเราก็ไม่อยากจะบอกเรื่องนี้กับใคร
จ้ะ อ
แต่สำหืรับพี่สายลมไม่ใช่สาวคิมเบอร์รี่
ม เออ
เป็นคนหนึ่งที่ออกมาโพสต์เรื่องราวที่แบบว่าเฮ้ยทำไมมันดูเศร้าอย่างนี้อ่ะเออก็นั่นคือเพลงกว่าจะรู้ของคุณศิลศักดิ์นะคะ
อ่า อู้เพลงนานด้วยนะคะ
อ๋อทำท่าด้วย
จะแคปอะถ้ายังไงยังไงยังไงคิมเบอร์รี่
อ่ะกล้องแคบมากล้องแคบสำหรับข่าวนี้
กล้องแคบกล้องแคบอ่ะดูซิกล้องแคบยังไงอ่ะ
นี่
กว่าจะรู้
โน
อ๋อไม่ใช่กลิ่นตุตุอ่ะกลิ่นตุตุนิดนึง
นี่ อ้า เอา พี่เอกได้ไหม
เออมีกลิ่นตุตุนิดนึงเออโอเค
ฮะ พยายามแสดงสีหน้า
นะแคปให้ได้นะเออ
ข่าวนี้ชื่อข่าวว่ากลิ่นตุตุ
เออกลิ่นตุตุของคิมเบอร์รี่กับหมากปริญ
ขอบคุณพี่สายลมมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะเออ
เขามาโพสต์ไงเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเพลงกว่าจะรู้ของคุณศิลศักดิ์อิทธิพืลาอิทธิพลพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ อ ม ค่ะ
ซึ่งเนื้อหาของบทเพลงว่าด้วยเรื่องของการเลิกลาจ้ะ
เออ
หล รู้ซึ้งว่าขาดเธอไม่ได้ในวันที่ไม่มีเธอ
เอ้า
แล้วแท็กไปที่ใครให้ทาย
ใครคะ
หมากปริญ
ทำไมอ่ะ
นี่เลยในอินสตาแกรมของแฟนหนุ่มอย่างคุณหมากปริญเขาเหมือนกับเป็นการอ่ะง่ายๆ อย่างที่บอกอะถ้าคนที่เขาแบบงอนกันหรือบางคนที่แบบมีอารมณ์ที่มันรู้สึกว่าเรื่องราวของเราตอนนี้เนี่ยมันน่าจะส่งผ่านบทเพลงนี้
จ้ะ ค่ะ
คิมเบอร์รี่ก็เป็นสาวคนนั้นเหมือนกันที่รู้สึกว่าทำไมต้องแท็กหนุ่มหมากด้วยไงเอ
อ่า
อเดี๋ยวต้องไปฟังกันนะเพราะบอกว่าฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าอารมณ์มันอินก็เลยแท็กไปให้หวานใจเพื่อบอกว่าความรักของฉันนะมันขาดเธอไม่ได้
อ่า ก็ประมาณนั้นแหละฉันกำลังหาอยู่
หรือว่าความรักของคู่เรามันเป็นคู่ที่แบบมาราธอนมากนะมันก็ผ่านการมีปัญหาทะเลาะกันงอนกันซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ อ่าฮะ
เราก็สามารถผ่านมาได้
เห็นไหมล่ะนะ
อันดับแรกเธอเชื่อไหม
ว่า
คนจะต้องไปเปิดเพลงนี้ฟัง
เปิดฟังอยู่แล้วใช่
ใช่ไหมเพราะว่าบางทีอ่ะการอ่านแค่เนื้อเพลงอ่ะมันยังไม่เข้าเข้าถึงอารมณ์ไงว่ามันเป็นยังไง
ต้องดนตรีเนื้อเพลงต่างๆอืม
ใช่แล้วด้วยชื่อของนักร้องเนี่ยเราย้อนกลับไปน่าจะเป็นศิลปินยุค
ชอบดิฉันชอบเพลงเขามาก
ยุคเก้าสิบเขาชื่ออะไรเขาชื่อคุณเอ็มไหม
ชอบ อืมเราก็เรียกเขาก็เรียกเราก็เรียกแต่เขาว่า
คุณศิลศักดิ์เหรอ
ไอ้คุณศิลศักดิ์นี่ไงที่คุณ ศิลศักดิ์เมื่อก่อนชอบเพลงนี่ไง
search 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 ก่อน
รักเธอจนเหนื่อยหัวใจนะ
คุณศิลศักดิ์คุณศิล
เออ
คุณอันนี้
คุณศิลศักดิ์นั่นแหละ
อันนี้ตั้งนี่นี่อันนี้ตั้งใจร้องให้ไม่ตรงใช่ไหมร้องมาให้คีย์ไม่ตรงใช่ไหม
ตั้งใจเพราะว่าถ้าร้องคีย์บางทีโดนลิขสิทธิ์ไง
อ๋อคนนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
พี่แว่นพี่แว่น
น่ารักคือเขาเป็นคนเสียงดีเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์ของเขามากจะมีแบบแหบๆหน่อยแต่ว่าเป็นคนที่แบบเสียงนุ่มๆอินๆอะไรอย่างเงี้ยชอบ
โอ้โห ยุคเก้าศูนย์ไหม
ใช่ช่วงช่วงเก้าสิบนะเออนะคะอ่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คือกลิ่นไม่ตุแล้วนะ
ไม่ตู่แล้วเขาเคลียร์เรียบร้อยนี่ก็ฟังตั้งแต่ที่บอกว่านี่ไงค่ะรู้ซึ้งถึงคำว่าไม่รู้ซึ้งว่าขาดเธอไม่ได้ในวันที่ไม่มีเธอก็คือขาดเธอไม่ได้แล้วนะ
เออ
งี้ไงเออ
แล้วทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นนะ <laughs> ขาดเธอไม่ได้แล้วนะ
ก็ขาดเธอไม่ได้ไงเออ เออ
ขาดไม่ได้อยู่แล้วจะไม่มีลมหายใจอยู่แล้วอย่างนี้
เออ ถูกต้องนะคะขาดเธอไม่ได้นั่นเองคุณผู้ชมค่ะก็ต้องอ่ะติดตามดูแลกันความรักความหวานของคู่นี้กันต่อไปคุณผู้ชม
อืม